เออไอ้นี่ที่เขาเรียกไดโนเสาร์ใช่ไหมฮะ
ไดโนเสาร์เนี่ย
แล้วเราต้องมาผัดเป็น
ฮะ
ให้เหมือนกันนั่นใช่ไหมให้เป็นเหมือนกับ มันจะกินเหมือนกับคะน้าป่ะ ใช่ไหมฮะผัดได้เหมือนคะน้าใช่ไหมหรือว่าเอาไปกินยังไง
เหมือนกัน เหมือนกันหมด
กินแบบไหนฮะ
กินสดมียำแล้วแต่อะไร
โอเคโอ้โหนี่
และไอ้นี้ก็
นี่ก็เพาะไว้เล็ก
ทิ้งว่างๆไอ้นี่ฮ่องเต้ไอ้คณะฮ่องเต้ นี่ทิ้ง
<laughs> แล้วเอาพันธุ์มาจากไหนฮะ
พวกไหน
ไอ้พวกเนี้ย
ไอ้พวกนี้ผมก็ซื้อเม็ด
ซื้อเม็ดมาเหรอซื้อเม็ดมาใช่ไหม โอ้นี่ฝั่งนี้
ไอ้นี่ไปตำปึง
โอ้ไอ้นี่ง่ายมาก
ไอ้นี่ ไอ้นี่จิ้งจูชายรู้จักไหมจิ้งจูชาย ไอ้นี่เขาต้มเลยเหมือนกินได้
มันไม่ใช่เป็นใบเหรอ
ใบไอ้นี่พอดีมันออกดอก
อ๋อ ผมไม่เห็นมันเป็นใบเขียวๆนะโอ้ยนี่คือผักทั้งหลายแหล่ที่ตัวเล็ก
นี่ไงแคลทั้งหลายเนี่ย
แล้วก็เพาะมันก็ขึ้นยอมขึ้นแล้วใช้ดินอะไรเพาะ
แยกแม็ก ดินซื้อพวกนี้มาผสม
เหรอ
บ้างอะไรบ้าง
โอ้โหเก่งจริงเลย
ไอ้ นี่ก็
อันนั้นอะไรฮะ
ปูเล่ไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ยบานใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ เห็นไปให้คุณแม่ตั้งเยอะอ่ะ
ฮะ
เอาไปให้คุณแม่ตั้งเยอะเลยอ่ะ คุณแม่บอกว่าโอ้โหเอามาให้เยอะแยะเลย
เนี่ยที่บ้านเนี่ยเป็น
หูยผัก
ต้นผมดีใจตายเลย
หูยผักนี่ผักใบอ่อนคือผักสลัด
ไม่ใช่
สุดยอดมากอ่ะ
นี่
กินโอ้ยกัน
พวกนี้เนี่ยผม เนี่ย ปลูกมาตั้ง6-7 เดือนแล้วนี่มันกินตรงนี้นี่ เนี่ยเรา
เราก็แงะมากิน
เด็ด เลยไอ้มันขึ้นมาเลย
เราไม่ถอน
มันขึ้น
เราก็จะงอกอีก
มันกินได้ทั้งปีอย่างนี้
กินหลายรอบ
กินได้ทั้งปีไม่หรอมา
อันนี้
กู้ใช่
นี่กุ้ยช่ายแต่กุ้ยช่ายนี่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะค่อนข้างแข็งแรง มันไม่อ่อน นี่
มัน ผมชอบของแปลกๆเอาพันธุ์ใหม่มาเลยไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะ เหมือนเรียกมันก็ถูกมั้งไอ้พันธุ์แปลกๆ